ได้ไก่บ้านมาหนึ่งตัว มื้อนี้เฮาสิทำไก่ใต้น้ำนะครับ ดีนะครับ หลังจากที่เราโขลกเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอามาใส่ ลูกเด็ดมันก็คือเราจะใส่พริกไทยด้วยนะครับ พริกไทยเม็ดนะครับ เพื่อให้ความแซ่บเข้มข้นนี่นะครับ แล้วเราก็จะซาวรวมกัน แล้วก็จะเอาไปตั้งไฟนะครับ นี่นะ หลังจากเราคลุกเคล้าส่วนผสมเข้าเสร็จหมดแล้วนะครับ เราก็จะไปตั้งไฟนะครับ ตั้งไฟ นี่ไก่ใต้น้ำ สูตรลับของเชฟเขี้ยวกระทะทองแดงนะครับ อันนี้เดี๋ยว นี่สูตรของไก่ใต้น้ำก็คือว่าเราจะต้องเอาไอ้นี่มาวางข้างบนนะครับ ปิดให้มันสนิท ตักน้ำมาหน่อยหนึ่งหม้อ เออ นั่นแหละ เอาชามนั่นแหละหลอมมา มา เปิดไฟนะครับ เปิดไฟ ส่วนผสมก็จะมีข่าตะไคร้ ไม่บอกส่วนผสม จะค่อยแปะข้างล่างนะครับ ส่วนผสม เฮ้ย ส่วนผสมในการพริกแกงนะครับ เราก็
ดูหน้าเชฟ
จะตั้งไฟนะครับ แล้วเราก็ให้น้ำข้างบนมันร้อนนะครับ นี่ อันนี้เราต้องปิดให้สนิทนะครับ ชั้น 1 กับชั้น 2 เนี่ย นี่ แล้วเราก็จะเปิดไฟกลางๆ นะครับ แล้วก็ต้มไปประมาณ 10 นาทีนะครับ 10 นาทีให้น้ำมันร้อน น้ำข้างบนร้อนนะครับ เหมือนจับเวลาแหละ น้ำร้อนเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเปลี่ยนน้ำใหม่ แล้วเราก็จะมาคนคนคน แล้วเราจะทำขั้นตอนให้ดู อ่ะ โอเคจับนะครับ หลังจากที่เรา 10 นาทีแล้วนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนน้ำออกนะครับ แล้วเราก็จะมาคนนะครับ คนให้มันกลับหน้ากลับหลังก่อนนะครับ ข้างบนลงล่าง ข้างล่างขึ้นบนนะครับ แล้วก็อีก 10 นาทีนะครับ นี่ เราก็ปิดไปอีก เหมือนหม้ออบแรงดันสมัยโบราณนะครับ แบบนี้ ก็ให้น้ำตรงนี้มันร้อนอีกรอบนึงนะครับ อีก 10 นาที นี่นะครับ เราอีก 10 นาทีผ่านไปแล้วนะครับ ของเราก็จะสุกแล้วนะครับ เราก็จะเอาน้ำออกครับ นี่
โอ้
แซ่บนะ ดูก่อน เสร็จแล้วเราก็จะใส่ต้นหอมนะครับ ต้นหอมลงไป ใบมะกรูด นี่ จริงๆ เขาไม่รู้ว่ากะเพราก็ใส่ให้หมดนี่แหละ นี่ ผงกะเพราใส่เข้าไป เอาแค่นี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวนานกว่านี้มันอาจจะ น้ำมันจะแห้ง นี่ น่าแซ่บไหมล่ะจอยมึงอะ จะได้ไก่บ้านมาตัวหนึ่งเมื่อวาน นี่ เสร็จ โอ้ แซ่บ เนี่ย ดูหน้าตาก็ผ่านละ เชฟเขี้ยวกระทะทองแดง ไก่ใต้น้ำ โอ้ย ใส่เข้าไปหอม โอเค